อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูลีนาโต๊ะเส็นในรายวิชาอัลกุรอานและอัตตัฟซีรของชั้นอิสลามศึกษาตอนต้นปีที่ 6 นะคะ ในคาบนี้นะคะอินชาอัลลอฮ์จะเป็นคาบสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะได้เรียนกันในรูปของวิดีโอนะคะอินชาอัลลอฮ์นะคะในเทอมหน้านะคะถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะคะเราอาจจะได้กลับมาเรียนกันในรูปแบบของ onsite หรือว่ากลับมาเรียนกันในห้องเรียนตามปกตินะคะดังนั้นนะคะนักเรียนจะต้องช่วยกันขอดุอานะคะให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนวันนี้อีกเช่นเคยนะคะเราจะต้องอ่านดุอาพร้อมๆกันก่อนนะคะรอบบิชรอลี ซอดรีวะยัสซิลี อัมรีวะฮลุนอุกดะตัมมิลลิซานี ยัฟกะฮูกอลี สำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่กันในเรื่องของอ่านแล้วก็ท่องจำซูเราะห์นะคะ ซูเราะห์ที่เราจะอ่านแล้วก็ท่องจำในวันนี้ก็คือซูเราะห์อัฎฎุฮานะคะ ซึ่งซูเราะห์อัฎฎุฮานะคะเราได้อ่านแล้วก็ท่องจำกันมาบ้างแล้วนะคะในคาบที่ผ่านมานะคะ ซูเราะห์อัฎฎุฮาก็คือซูเราะห์ที่มีทั้งหมด11อายะห์นะคะแล้วก็ถูกประทานลงมาณนครมักกะฮ์นะคะ ในคาบที่ผ่านมานะคะเราได้อ่านแล้วก็ท่องจำตั้งแต่อายะห์ที่1ถึงอายะห์ที่8ไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านแล้วก็ฝึกท่องจำนะคะตั้งแต่อายะห์ที่9ถึงอายะห์สุดท้ายนะคะก็คืออายะห์ที่11นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอการอ่านให้นักเรียนฟังแล้วก็อ่านตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็อ่านตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
بسم الله الرحمن الرحيم.
سورة الضحى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فأما اليتيم فلا تقهر.
فأما اليتيم فلا تقهر.
وأما السائل فلا تنهر.
وأما السائل فلا تنهر.
وأما بنعمة ربك فحدث.
وأما بنعمة ربك فحدث.
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนฟังแล้วก็อ่านตามทันไหมคะ สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่ฟังแล้วก็อ่านตามไม่ทันนะคะนักเรียนก็สามารถไปฟังย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในปีการศึกษาหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์